ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสั
ะ
บ
ดีพ่อสวัสดนะครับผม
ดี
ค่ะ
เด้อ
ครับก็มาตามแนวทางของพ่อโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
อัน
ของพ่อนี่ได้ตัวเลขมาหรือยังครับโค้งสุดท้ายเนี่ย
พอว่าพอสิปล่อยตัวเก่า
อืม
จะฝันคักเลย
ครับ
นี่จะใครเอาของมาให้อันเอาตัวเก่าเนี่ยเอาตัวใหม่ดอก
ค่ะ
อืมครับ
หลังจากเสี่ยงเลขชุดนี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
มันบ่เสี่ยงเพราะว่าอันนี้เด็กบ่เสี่ยงมันสิบ่เขียนให้เลยบ่ได้เสี่ยงก็สิฝันดีๆมาตลอดคันฝันนี่สิมันสิบ่อยากพลาดเด้บ่พลาดไอ้ที่ว่าบ่พลาด
อืม
อืมครับ
คันฝันดีนี่สิเข้าตลอดแม่นบ่ค่ะ
เออ บ่สิเข้า พอเพิ่นมาเริ่มปล่อยเองก่อนมันนะมันผ่านมานะ
ครับ ครับ
เข้า 89ตรงๆเนาะค่ะ
ปล่อย แหม่
อืม
เขาเป็นเขาตรงๆกันแล้ว
แล้ว
แต่ว่าให้ไปหมุนเอาเองอันนี้
ครับ
จ้ะ
ก็ได้มากก็ให้หมุนเอาเอง
ครับ
เลขพอมีแค่สองหางหนึ่งเนาะ
ก็คือ
แม่น
ให้ไปตัดเล่นในนี้ใช่ไหมพ่อ
ไปตัดเองหมุนอยู่ในหันนะ
อืม
หมุนไปหมุนมาอยู่ในหันนะ
ครับ
อยากให้คือผู้คนนั่นแหละจะว่าโอ้ยเนี่ยบุญวาสนามันรวมกันมากกันมีโชคมีดาวน้ำกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็ได้น้ำกัน
ครับ
มันเกิดมาเป็นมนุษย์ได้จังได๋สั่นพอก็ยอแต่เรื่องเก่านี่แหละว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้ว
ค่ะ
ครับพ่อ
มันหนีจากอันนี้บ่ได้คันเฮาเกิดมาเฮาบ่ใส่เงินใส่ทองก็บ่ได้เด้เป็นมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ
เฮาต้องใส่
ครับ
คันเฮาสิบ่ใส่ซะเลยนี่ห้อยไปหาไผนี่ คันบ่หากินเอง <laughs> หาขุดกระปูตอนเนี้ย
ครับ
บ่มีเงินซื้อเขาเด้ซั่น
แม่นครับพ่อ
แม่น
พ่อทวนความฝันตั้งแต่ต่องวดให้ฟังหน่อยครับว่าพ่อนี่ฝันเป็นไปมาไงครับ
เป็นไปงวดนี้มันไม่เขียนไหนเลย มันก็มานิมิตในความฝันปรากฏว่า มันจะเป็นไงอันนี้เนาะ ไม่เอากระดาษมันเป็นนั่นไงมันจะเป็นกระดาษเป็นกระดานนึกว่าอะไรนะ
ค่ะ
มันจะมาเขียนไว้ตัวนี้เด้อ แล้วก็เขียนรถ168เราจะเขียนทั้งไต่ก็จะขีดทั้งไต่ก็ขีดปุ๊บเนี่ยบอกเราจะเขียน95ไอ้มุนเอานี่คนว่า
อืม
อืม
ไอ้มุนเอา
ใครเป็นคนเขียนให้พ่อครับ
ปูที่เพิ่นมาอยู่ปูแปดศอกนะ
อืมเขียนขึ้นกระดานให้เลย
แม่น
โอ้
มีกระดาษบอกว่าจะเขียนในเบิ่ง
ครับ
เอากระดาษในพ่อเนี่ย พ่อจะเขียนไหนคือเพิ่นเขียนนั่นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็พ่อจะอธิบายให้ฟัง
เพิ่นเขียนไว้บ่
อ๋อพ่อเขียนไว้อยู่ตั้งแต่ตอนงวดครับมีอยู่ที่พ่อเขียน
มีบ่
อืม
มีครับ
อยู่แถวข้างหน้า เป็นปู่แปดศอกแม่นบ่ค่ะ
แม่นปู่แปดศอกนะ ปู่เพิ่นนำหาตลอดนะ
คือ เพิ่นห่างหายมาโดนเลยนะพ่อ
แม่น
เพิ่นเพิ่งกลับมาให้เนาะค่ะ
ครับแม่นมัน เขาพรรษาเพิ่นก็เขาพรรษาส่วนมันก็หลุดไปหลายงวดอยู่ บัดที่กลับมาให้ใหม่
อืม
กลับมาแล้วเพิ่นก็ว่ามันก็เข้า
ตอน
สิคะ
เลยเด้
ครับแต่ตอนนี้ออกพรรษาแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ออกพรรษามาแล้วเด้บัด
เพิ่นก็เลยเริ่มมาบอกใหม่แล้วอืมครับ
แม่น
ก็เป็นแนวทางความฝันนะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางความฝันพ่อก็เป็นแนวทางให้ทุกคนว่า มีโชคมีดาวนำกัน
ครับผม
มันก็มีรุดมีเข้าบ้างกันนะ คันมันสิเข้าอยู่ตลอดมันก็พ่อก็จะอยู่ว่าอะไรกันนะ
อืมครับ
เนี่ยมันล่ะ
แม่นพ่อ
เพราะมันอยู่ว่าจะคนดอกเพราะว่ามัน
ครับแนวทางมันก็
แม่นี่ดีครั้งหนึ่งไปครั้งหนึ่ง
แม่นพ่อ
คันสิดีซะเลยก็บ่ได้คันดีซะเลยก็อยากให้พวก FC มันถือนำกันพี่น้องทุกคนถือนำกัน
ครับ
มีเงินมีทองนำกันตัว
ครับ
มันจังสิแม่น เขาเกิดมาได้จะได้
อือฮึ
แต่ว่าพ่อนี่บ่ซื้อเนาะค่ะมีแต่บอกอย่างเดียวเนาะค่ะ
พ่อสิบอกอย่างเดียว
พ่อไม่ซื้อพ่อบอกอย่างเดียว
เพราะว่าพ่อบ่ค่อยมักเล่นเนาะค่ะพ่อ
บ่คอยมากเนี่ย
อืมครับ
พ่อสิบอกอย่างเดียว ก็อยากให้พี่น้องทุกคนถือ คันถือแล้วจะก็ดีใจนำ
ครับ
คันบ่ถือก็บ่ว่ากันน่ะปัญหามันมาแน่ได้ปัญหามันเขา มันเคยเพิ่นบอกว่าสิต่อมาเลยเลย
อืมสมัยเพิ่นมาอยู่นำใหม่ๆเพิ่นบอก
แม่นเพิ่นสิบอกต่อมาเลยแต่ว่าเพิ่นบอกเป็นปัญหาตอนนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นบอกเป็นปัญหา อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกเป็นปัญหาได้เพราะบ่ได้บวชเด้พอออกมาแล้วเด้
สมัย
อืมครับ
ถูกตลอดแม่นบ่ค่ะช่วงนั้นพ่อ
ช่วงนั้นถึงตลอดผู้ใดบอกผู้ใดเขาจนว่าพระห้ามบอกเลขเด้อ
อืมจริงไหมครับพ่อที่ว่าเจ้ามือ
แม่น พอจนบ่กล้านอนวัดแล้วบ่กล้านอนในกุฏิมีคนเงินมีเขาออกมาบัดกับ
อืม
ช่วงนั้นช่วงพ่อบวชอยู่นั่น
คือว่า แม่นจนเจ้ามือให้เซาปล่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้
คุณแล้ว
จนให้เขาเซาเขา
เขาจนบอกว่าบ่ต้องปล่อยเด้อคันยันคันอยากมีชีวิตอยู่น่ะก็ว่าคนเรา
โอ้ยเขาจ้างให้เลือกปล่อยเลยป่ะพ่อ
โอ้
แม่น
เขาจ้างเลิกปล่อยเลย
โอ้ยแต่ก่อนใช่ไหมพ่อ
โอ้ย แม่นแต่ก่อนนะครับ
อืมครับ
แม่น
แต่กี้ก็มีแต่บอกคือกันแม่นบ่ค่ะ
บอกถ้าบอกเป็นปัญหาตะกี้ถ้าบอกเป็นปัญหาคุณแล้วตีได้ที่ละปัน
ค่ะ
แต่มันตีกลับกันคือเสาฝุ่นศูนย์เก่าเห็นบ่
อืม
นั้นตีปัญหาปานนั้น
ครับ
คือว่าสองออกหาสามแล้วก็หามซาหามซาไม่ออกไม่ตน
เพราะว่า ห้ามช้า
หามซาหามซาอย่าไปหันไปนี่เด้อหามซาอาตมาหามซามันก็ออกหาสามนี่
ค่ะ คือช่วงนั้นคุณพ่อบวชอยู่แม่นบ่ค่ะ
อ๋อ
แม่นตอนบวชอยู่
ก็เลยบอกเป็นปัญหา
บอกเป็นปัญหาเพราะปู่มันบ่ให้บอกเป็นตัวดิ
ค่ะ งวดนี้บอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
ตอนนี้พอเศร้าบวชแล้วเพิ่นก็นำมาบอกเป็นตัว เพิ่นก็นำมาบอกพอเป็นตัว สีมัน89นั่นน่ะออกมานั่นบอก
ครับ
มันก็บอกเพิ่นก็เขียนให้
ครับ
ซุมื้อนี้เพิ่นมาให้เห็นบ่ค่ะปู่แปดศอก
ปู่แปดศอกอย่างนี้เราก็ไปเพราะเราแต่ว่าถึงเวลาเราสิว่านี่มันในนิมิต
ครับ
แต่บ่ได้เห็นเป็นตัวหรอกช่วงนี้ เราว่าจังได๋บ่หงน้ำเราคือกันบ่เป็น
ค่ะ
โซเชียลเราเห็นเราว่าเห็นโตเลยได้โซเชียล
ครับ
มานั่งคุยนำเลย
โอ้ย มันนั่งนำกันนี่ เรานั่งนี่ พอยืนนี่ในแง่มันเสียสูงบ่สูงก็ได้
อืม
สูงแรงบ่ค่ะพ่อ
แปดศอกสูงนี่ก็แปด
อืม 8
แปดศอก
ศอก
ศอกเนาะ8 เมตร <chuckles>
8 เมตรเลยบ่
แม่น่ะนั่นแง่มันสิขนาดเรานั่งนี่นี่
ค่ะ
ขนาดเรายืนสิซ้ำได้บัดเอา ขนาดเรานั่งพอยังในแง่มึงเอา โคตรสูงพอสูงเลย พอสูง185ที่ว่าพอสูงเลย นั่นแหละ
คือปู่แปดศอก แปดศอกก็คือ8เมตรบ่
ว่า
ประมาณ
บ่แล้วศอก นี่มันหาไอ้ศอกนี่มันหา10
อ๋อศอกมัน 50
2 ศอกเป็น1 เมตร โอ้ย
อืม
2 คือเป็น 1 ศอก4
8 ศอก
ศอกเป็น1 วา แม่นบอกว่า อันนี้ก็50 50มันเมตรหนึ่งเหรอว่า2 ศอกเนาะ
แต่ว่าคือสูงแรงแม่นบ่ค่ะ
สูง
สูงกว่าคน
สูงกว่าคน
โอ
ปกติเราแรง้
ปกติ
ยคิดเบิ่งสมัยแต่ก่อนไอ้ปูไอ้คนแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาตัดต้นไม้ขนาดเขาตัดเอาต้นไม้เขามันกลมตัดบ่ได้เนาะ
อืม
คิดเบิ่งต้นไม้เขาตอมันเขามาเฮ็ดเฮือนคือกูเหมือนว่าเฮ็ดเฮือนได้เนาะ
ค่ะคือสูงแรงเนาะ
แม่นสูงแห้งได้8 ศอกว่าธรรมดาเลย
ค่ะ
อืม
เขาก็ได้มันนี่ศอกนึงซ้ำนี่แหละเนาะ2 ศอกมันสิไปฮอดใส่จะเอาเรา2 ศอกได้ไปฮอด8 ศอกได้หมด
อืม
มันจะจักเม็ดพอกับบ่ฮู้กัน แต่ว่า2 ศอกพอนี่50 เซน
ครับ
โอ้ยศอกหนึ่ง50 เซน2 ศอกมันเม็ดนึง
เมตรหนึ่ง
2 ศอกเม็ดมันก็บ่
ก็สิ 4 เมตรพู้นเดะเนาะพ่อ
พุ่นแล้ว
อืม 4
ก็ 4 เมตรคน4
อืม
เมตรมันสิเจ้าเท่าไหร่บัดเอาสูงเติบเลย
ค่ะ แม่น <chuckles>
คนปกติแค่เมตร2 เมตรเดียวไม่ใช่นะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
เมตร8พอมีพอนี่เมตร85เอา
ครับ
อืม
มาหา 4 เมตรเด้อสัตว์มัน
ค่ะ ต่อไปอีก 3ฟุต
สูงไม่เท่าตัวเนาะ
โอ้ยแกพ่อกันเลยนั่งแงนลงมือเลย
<chuckles> ค่ะ
มันนั่งไหมแต่ว่า จากนั้นมา พ่อก็ ซื้อออกมาแล้วก็มาตามตลอด
อืม
ครับ
แต่ว่าบ่ได้บอกเป็นปัญหาเลยบัด
เป็นโตเลย
พอเป็นคฤหัสถ์เด้บ่ได้เป็นพระ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นตาย้านบ่ค่ะยามเพิ่นมา
บ่พอไปเห็นผีเห็นหยังน้ำถังน้ำทางนี่ บอกคนเฮาธรรมดาเนี่ย
อืม
มันอยู่คนละภพซื่อๆ
ค่ะ
เขาละภพนึงต่างหาก
ครับ
แล้วเวลาเขาย่างขาบ่ถึงดินเนี่ย
ครับ
พวกเขา
คือสังเกตง่ายๆขาบ่ถึงดินแม่นบ่ค่ะ
แม่น ขาสิบ่ถึงดินหรอกนี่ถือว่าดินมันบ่ ดินอยู่ซ้ำนี่ สิประมาณนี้
อืม
สังเกตว่าผีหลอกคนนั่นเบิ่งขานั่น
<chuckles> เบิ่งขาไว้ก่อนแม่นบ่พ่อ
แม่นคันเขาไอ้อยากถามเฮานั่นเฮาบ่เห็นโตเขาแม่นบ่ล่ะ พอบ่เห็นคือบ่เห็นคันพอแนมไปเด้คันเขาจะถามนี่พอสิเห็นเด้แต่ว่าคันพอคนบ่เห็นแต่บ่เห็นโตเพิ่นพากันแดนพากันย้านเด้
ค่ะ
ว่าผีหลอกเลยอยู่หั่นอย่าไปเด้อเพราะว่า พอไปมันก็บ่เป็นมันบ่เป็นเฮ็ดหน้าเด้ๆมาหาพอได้
อืมก็หน้าปกติเราแม่นบ่ค่ะ
ปกติเฮานี่คือคนเฮาคุยกันจังซี่แหละ
อืม
อืมครับ
ผู้เขาบ่ได้ว่าผู้บ่เห็นก็ว่า เขาถามเขาบ่ฮู้เขาบ่ฮู้จักเฮาว่า เขาสิเว้าคำไหนกับเฮาดีเขาบอกเขาออกมาหาเฮาบ่ได้ยิน เขาก็สั่นต้นไม้ใส่เขาก็ฟาดค้อนลง
ค่ะ
อืมครับ
นั่นแหละเพราะว่าผีหลอกกันเดี๋ยวพากันแน่นล่ะบัด
ค่ะให้พ่อยกตัวเลขให้เบิ่งท้ายคลิปนะคะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ มึงเด้อ
ก็คือว่า
ยังเป็นตัวเก่าเนาะค่ะ
เป็นตัวเก่าเด้ออันนี้เห็นว่าหมุนเอา3ตัวเห็นหมุนแน่นี่
ตัดเลนเอาแม่นบ่
168 ตัดเอาไอ้ตัดเอา
ค่ะก็จะเป็น166881เนาะค่ะพ่อ
68 8 6 8 6 6 8 1 6 6 1 1 8 8 1
ค่ะ
ไอ้หมุนนี่มัน ย่านมันเป็นจังซี่
เลขพ่อมีแค่สองหางนะพ่อ
สองหางมันมี168กับ95
แม่น เราจั่งบ่ซื้อเบิดหลายเนาะค่ะพ่อ
นั่นแหละให้หมุนเบิ่ง
เอาน้อยๆตัว
<laughs> ให้เฮ็ดเบิ่งจึงพ่อก็ให้จังซี่แหละ
ครับ
เพราะว่าตามเพิ่นเขียนเพิ่นให้มันก็เขียนให้จังซี่แหละ168มันจะเป็นกระดานเขียนไว้
กระดานใหญ่
บางเพิ่นสิเขียน95ทั้งรุม
ครับ
95อยู่ทั้งรุมนี่เขียน168นี่เพิ่นสิเขียนไว้เพิ่นก็สิขีดปัดออกโลดขีดปัดไว้ใต้ตัวเลข
อืม
บางมันก็สิเขียน95อีกเทื่อนึงเขาขีดอีกเทื่อนึง เราว่าเอาเบิ่งเอาเราว่าจังซี่
เอาอย่างนี้เลยบอกพ่อ
อืม
แม่นเอาเบิ่งเอาเราว่าสิเอาเราว่า
ค่ะ
แต่ว่าพ่อก็เป็นนั่นไอ้เป็นแนวทางให้
ครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
จ้ะ
แม่นพอสิบ่ซื้อ
ครับ
เพราะว่าพ่อบ่ค่อยมักเนาะพ่อบ่ค่อยมักเล่น
แม่น แม่น
คือว่าถ้าออกพรรษาแล้วพ่อจะแม่นใช่ไหมครับคือจะเป็นเลข
แม่นมันจะมา คือว่างวดมาหันมันเข้าแล้วเด้
แม่น89ตรงๆเลย
แม่น
ก็คือว่าถ้าเริ่มเข้าเนี่ยจะเข้ายาวใช่ไหมครับพ่อ
ว่ามันสิเข้ายาวนะแต่ว่า
อืม
ย่าน ให้อยากให้เข้า
ครับผม
อยากให้เข้า
ครับ
นี่ล่ะให้เบิ่งเอาจังซี่ทุกคน
ครับ
เป็นจังซี่ล่ะ
ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อสวัสดิ์ค่ะก็ยังเป็นตัวเก่านะคะชุดเน้นทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ